สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับสู่วิชา Keyboard นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง C major scale นะคะหรือ scale C ค่ะ โดยที่เราจะมาหัดเล่นโน้ตนะคะทั้ง 7 ตัวนะคะ ทั้งขาขึ้นนะคะก็คือขาไล่โน้ตขึ้นไปหาเสียงสูง และขากลับมาก็คือจากเสียงสูงไล่ลงมาหาเสียงต่ำนะคะ และส่วนที่2นะคะเราจะมาเล่นแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่ 2 แบบรวม 2 มือกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ teacher ขอทบทวนชื่อโน้ตนะคะ แบบตัวอักษร letter name ก่อนนะคะ โน้ตตัวแรกที่เราจะทบทวนนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ โน้ตตัวแรกคือตัวโดค่ะ ตัวโดใช้อักษร C นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวมีค่ะ ตัวมีใช้อักษรภาษาอังกฤษอะไรคะ E นะคะ ต่อไปตัว G ค่ะเราถามเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะคะ letter name G ค่ะ คือโน้ตตัวอะไรคะ คือ ซอนนะคะ F ค่ะ F คือโน้ตเสียงอะไรคะ คือฟานะคะ ตัวเรค่ะ ตัวเรใช้ letter name อะไรคะ D นะคะ ตัว A ค่ะ ตัว A ใช้เสียงอะไรคะ คือเสียงอะไรคะ คือลานะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ ตัว T ค่ะ ตัว T ใช้ letter name อะไรคะ คือตัว B นะคะ ตอบกันได้ไหมคะ ถ้าใครยังตอบไม่ได้อย่าลืมท่องจำให้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ โน้ตทั้ง 7 ตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยู่ตรงไหนของ Keyboard บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนหาหูกระต่ายก่อน หรือว่าลิ่มกดสีดำ2อันนะคะ ลิ่มกดสีดำ2อันอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้คู่หนึ่ง แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งคือตรงนี้ หูกระต่ายทั้ง2อันนะคะ ต่อไปเมื่อเจอหูกระต่ายแล้วหรือลิ่มกดสีดำ2อันนะคะ ก็จะเป็นลิ่มกด3อันนะคะ คือเป็นหนวดเสือนะคะ หนวดเสืออยู่ตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ คราวนี้เรามาช่วยกันหาโน้ตกันนะคะ ว่าโน้ตตัวไหนอยู่บน Keyboard กันนะคะ เริ่มจากโน้ตตัวแรกค่ะ โน้ตตัวแรกตัวเรนะคะ หรือ letter name D นะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตัว D หรือตัวเรอยู่ตรงไหนของ Keyboard คะ หาหูกระต่ายนะคะ ตัว D อยู่ระหว่างหูกระต่ายข้างที่ 1 กับ 2 นะคะ ตัว D อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โน้ตที่เราจะหาตัวต่อไปคือโน้ตตัว G ค่ะ ตัว G หรือเสียงซอนนะคะ ซอนอยู่ตรงไหนคะ อยู่ฝั่งหูกระต่ายหรือหนวดเสือ อยู่ฝั่งหนวดเสือนะคะ อยู่ฝั่งหนวดเสือ อยู่ระหว่างหนวดเสือเส้นที่ 1 กับเส้นที่ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ โน้ตตัวต่อไปค่ะ ตัวโดค่ะ ตัวโดคือตัวแรกของสเกลนะคะ อยู่ตรงหูกระต่ายข้างที่ 1 นั่นเองนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่เราจะหาตัวต่อไป โน้ตตัว E ค่ะ ตัว E คือเสียงมีนะคะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงหูกระต่ายข้างขวานะคะ หรือหูกระต่ายเบอร์ 2 นะคะ ตัวถัดมาค่ะ ตัว B ค่ะ ตัว B คือโน้ตเสียง T นะคะ เสียง T อยู่ตรงไหนคะ อยู่ฝั่งหนวดเสือใช่ไหมคะ อยู่ติดกับหนวดเสือเส้นที่เท่าไหร่ เส้นที่ 3 นะคะ ติดกับหนวดเสือเส้นที่ 3อยู่ตรงนี้นะคะ teacher ลืมขึ้นให้นะคะ ต่อไปตัว F ค่ะ ตัว F อยู่ตรงไหนคะ ตัว F อยู่หนวดเสือใช่ไหมคะ เส้นที่ 1 นะคะ หนวดเสือเส้นที่ 1 ค่ะ แล้วตัวสุดท้ายที่เราจะหากันคือโน้ตตัว A ค่ะ ตัว A อยู่ตรงไหนคะ ตัว A อยู่หนวดเสือระหว่างเส้นที่ 2 กับเส้นที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะเรามาทบทวนเลขนิ้วกันนะคะ นิ้วที่1นะคะคือนิ้วโป้งนะคะ นิ้วที่2คือนิ้วชี้ นิ้ว3คือนิ้วกลาง นิ้ว4คือนิ้วนาง และนิ้ว5คือนิ้วก้อยนะคะ มือซ้ายและมือขวาเหมือนกันนะคะ คราวนี้นะคะ teacher จะให้นักเรียนนะคะ ไปปฏิบัติกับเครื่อง Keyboard นะคะ โดยตำแหน่งการวางมือนะคะ จะอยู่ในคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจดูศึกษากันให้ดีๆนะคะ และถ้าใครสามารถปฏิบัติตามได้นะคะ ก็ให้เล่นตามเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปการสอนกันค่ะ
เรามาเริ่ม warm up นิ้วมือด้วย C major scale นะคะ หรือ scale C ให้นักเรียนนะคะวางมือนะคะที่ตัวโดค่ะ เป็นตัวโดเสียงกลางนะคะ หรือ middle C ค่ะ เตรียมตัวนะคะ โน้ตตัวแรกนะคะ ตัวโดเราจะใช้นิ้ว 1 นะคะ กดค่ะ ต่อไปเป็นนิ้ว 2 ตัวเร ตัวมีใช้นิ้ว 3 คราวนี้พอตัวฟานะคะ ให้นักเรียนเอานิ้ว 1 นะคะ หมุนอ้อมนะคะ หลังนิ้ว 3 ค่ะ เป็นตัวฟา เสร็จแล้วเรียงมือนะคะ ต่อไปตัวซอน นิ้ว 2 ตัวลา นิ้ว 3 ตัวที นิ้ว 4 ตัวโด นิ้ว 5 เราจะไล่กลับนะคะ เริ่มจากตัวโดนิ้ว 5 กดซ้ำค่ะ ตัวทีนะคะ ใช้นิ้ว 4 ค่ะ ตัวลา นิ้ว 3 ตัวซอน นิ้ว 2 ตัวฟา นิ้ว 1 คราวนี้ตัวมีนะคะ เอานิ้ว 3 นะคะ หมุนอ้อมด้านหน้านะคะ ด้านหน้านิ้ว 1 ต่อไปตัวเร นิ้ว 2 ตัวโด นิ้ว 1 เอาใหม่นะคะ 1 2 3 ตัวโด นิ้ว 1 ตัวเร นิ้ว 2 ตัวมี นิ้ว 3 ตัวฟา เอานิ้ว 1 หมุนอ้อมค่ะ อ้อมด้านหลังนิ้ว 3 ตัวซอน นิ้ว 2 ตัวลา นิ้ว 3 ตัวที นิ้ว 4 ตัวโด นิ้ว 5 ไล่ตัวโดกลับนะคะ อีกรอบนึงค่ะ ตัวโดนิ้ว 5 ตัวที นิ้ว 4 ตัวลา นิ้ว 3 ตัวซอน นิ้ว 2 ตัวฟา นิ้ว 1 ตัวมี หมุนนิ้ว 3 มาด้านหน้าค่ะ เร นิ้ว 2 ตัวโด นิ้ว 1 รอบสุดท้ายนะคะ เตรียมตัว 1 2 3 4 นิ้ว 1 ตัวเร นิ้ว 2 มี นิ้ว 3 ฟา นิ้ว 1 ซอน นิ้ว 2 ลา นิ้ว 3 ที นิ้ว 4 โด นิ้ว 5 ไล่กลับค่ะ ซ้ำตัวโด นิ้ว 5 ที นิ้ว 4 ลา นิ้ว 3 ซอน นิ้ว 2 ฟา นิ้ว 1 มี หมุนนิ้ว 3 ค่ะ เร นิ้ว 2 โด นิ้ว 1 ต่อไปนะคะเราจะมาเล่นแบบฝึกหัดข้อที่ 2 หรือ fingering number 2 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นนะคะ ขอให้นักเรียนช่วยกันร้องโน้ตนะคะ แบบฝึกหัดข้อนี้พร้อมกันนะคะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3 4 โด เร มี ฟา เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด อีกรอบค่ะ 1 2 3 4 โด เร มี ฟา เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด คราวนี้เรามาทบทวนโน้ตมือขวาก่อน 1 รอบนะคะ ให้นักเรียนวางมือนะคะ โดยให้นิ้วโป้งนะคะ วางที่โน้ตตัวโดค่ะ เสียงสูงนะคะสำหรับมือขวา เตรียมตัวนะคะ 1 2 3 4 เริ่มจากนิ้ว 1 2 3 4 ต่อไปนิ้ว 2 3 4 5 4 3 2 3 4 3 2 1 รอบนี้ร้องโน้ตนะคะ เล่นไปด้วย โด เร มี ฟา เร มี ฟา ซอล ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด ต่อไปเรามาทบทวนมือซ้ายนะคะ มือซ้ายเราใช้นิ้ว 5 นะคะ นิ้ว 5 วางที่โน้ตตัวโด middle C นะคะ หรือตัวโดเสียงกลางนะคะ จะได้เสียงนี้นะคะ ตัวโด รอบนี้นะคะ เล่นเป็นเลขนิ้วก่อนนะคะ เริ่มต้นจากนิ้ว 5 นะคะ 1 2 3 4 นิ้ว 5 4 3 2 4 3 2 1 2 3 4 3 2 3 4 5 รอบนี้ร้องโน้ตค่ะ โด เร มี ฟา เร มี ฟา ซอล ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด วันนี้นะคะเราจะมาเล่นแบบรวม 2 มือนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นรวม 2 มือ teacher อยากให้นักเรียนสำรวจนิ้วของเราก่อนนะคะ ให้นักเรียนชูมือขึ้นมานะคะ 2 มือแบบนี้เลยนะคะ ทำตาม teacher นะคะ เวลาเราเล่น 2 มือรวมกันนะคะ นิ้วที่เป็นคู่กันนะคะ ได้แก่นิ้วก้อยมือซ้ายนะคะ จะคู่กับนิ้วโป้งมือขวา นิ้วนางมือซ้ายคู่กับนิ้วชี้มือขวา นิ้วกลางมือซ้าย คู่กับนิ้วกลางมือขวา นิ้วชี้มือซ้าย คู่กับนิ้วนางมือขวา และนิ้วโป้งมือซ้าย คู่กับนิ้วก้อยมือขวา อีกรอบนะคะ ชูมือขึ้นมานะคะ เริ่มจากนิ้วก้อยมือซ้าย คู่กับนิ้วโป้งมือขวา นิ้วนางมือซ้าย คู่กับนิ้วชี้มือขวา นิ้วกลางมือซ้าย คู่กับนิ้วกลางมือขวา นิ้วชี้มือซ้าย คู่กับนิ้วนางมือซ้าย ขอโทษค่ะ คู่กับนิ้วนางมือขวา และนิ้วโป้งมือซ้าย คู่กับนิ้วก้อยมือขวา คราวนี้เรามาดูห้องที่ 1 กันนะคะ ให้นักเรียนวางมือนะคะ มือซ้ายอยู่ตำแหน่ง middle C นะคะ นิ้วก้อยอยู่ middle C ส่วนมือขวาอยู่ตัวโดเสียงสูงนะคะ ตัวโดนะคะ ตัวโดก็คือนิ้วก้อยมือซ้าย ใช่ไหมคะ คู่กับนิ้วโป้งมือขวาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปตัวเรนะคะ ตัวเรก็คือ นิ้วนางมือซ้าย คู่กับนิ้วชี้มือขวา ตัวมีนะคะก็คือนิ้วกลางมือซ้าย คู่กับนิ้วกลางมือขวา และตัวฟานะคะ ตัวฟามือซ้ายใช้นิ้วชี้นะคะ คู่กับนิ้วนางมือขวา เรามาเล่นห้องที่ 1 กันนะคะ 1 2 3 4 ตัวโดค่ะ ตัวเร มี ฟา อีกรอบนะคะ ห้องที่ 1 1 2 3 4 โด เร มี ฟา ต่อไปห้องที่ 2 นะคะ ตัวเรนะคะ มือซ้ายนะคะ มือซ้ายใช้นิ้วนาง มือขวานิ้วชี้นะคะ ตัวมีนะคะ ใช้นิ้ว 3 นะคะ หรือนิ้วกลางทั้ง 2 มือเลย ต่อไปนะคะ ตัวฟานะคะ มือซ้ายนิ้วชี้ มือขวานิ้วนาง ตัวซอน มือซ้ายนิ้ว 1 มือขวานิ้ว 5 เรามาเล่นห้องที่2กันค่ะ เริ่มที่ตัวเรนะคะ ตัวเร นิ้วนางกับนิ้วชี้นะคะ เร ต่อไปตัวมีค่ะ ตัวมี ตัวฟานะคะ ตัวฟา และตัวซอนค่ะ อีกรอบค่ะ 1 2 3 4 ตัวเรค่ะ ตัวมี ตัวฟา ตัวซอน คราวนี้ลองเล่นห้องที่1จนจบห้องที่2นะคะ เตรียมตัว 1 2 3 4 เริ่มจากตัวโดค่ะ ตัวเร มี นิ้วกลาง ตัวฟา ห้องที่2ค่ะเร ต่อไปตัวมี ฟา ซอน ห้องที่3นะคะ ตัวฟาค่ะ ตัวฟาคู่มือซ้ายนิ้วชี้นะคะ มือขวานิ้วนาง ต่อไปตัวมีนะคะ นิ้วกลาง2มือ ตัวเร นิ้วนางกับนิ้วชี้ ตัวมี นิ้วกลาง2มือ ห้องที่3อีกรอบนะคะ เริ่มจากโน้ตตัวฟาค่ะ มือซ้ายนิ้วชี้ มือขวานิ้วนาง ตัวมี นิ้วกลาง2มือ เร นิ้วนางกับนิ้วชี้ มี นิ้วกลาง2มือ ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องที่4นะคะ ตัวฟานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วนางนะคะ ต่อไปตัวมีนิ้วกลาง2มือ ตัวเรมือซ้ายนิ้วนาง มือขวานิ้วชี้ และตัวโด มือซ้ายนิ้วก้อย มือขวานิ้วโป้ง ห้องที่4อีกรอบนะคะ ฟามีเรโดนะคะ ให้นักเรียนไล่นิ้วเลยนะคะ เริ่มจากตัวฟานะคะ 1 2 3 ฟา ต่อไปตัวมี นิ้วกลาง2มือ ตัวเรนะคะ ตัวเร และตัวโดค่ะ เรามาลองเล่นห้องที่3และห้องที่4พร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 ฟา มี เร มี กลับมาตัวฟา ฟา มี ไล่นิ้วลงไปเลยค่ะ เร โด คราวนี้มาเล่นห้องที่ 1 จนจบห้องที่ 4 นะคะ 1 2 3 4 โด เร มี ฟา เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด รอบนี้ร้องโน้ตด้วยนะคะ 1 2 3 4 โด เร มี ฟา เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด
สำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนวันนี้ก็จบลงแล้ว teacher หวังว่านักเรียนจะสามารถปฏิบัติกันได้นะคะ อย่าลืมหาเวลาฝึกซ้อมและทบทวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ